สวัสดีนะครับ วันนี้ Home Review นะครับเราจะพาทุกคนมาเจาะลึกบ้านกันวันนี้อยู่กับผมพัฒน์นภัทรนะครับ
อยู่กับผมท็อป ทศพลหมายสุขครับ
อย่างที่บอกกันไปพี่ท็อปวันนี้ว่าเราจะพาทุกคนแบบไปเจาะลึกมากเลยเพราะนี่คือ Home Review เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้จบปุ๊บเนี่ยคุณต้อง
ครับ
อยากมาซื้อที่นี่แน่นอน
ถูกต้องครับแล้ววันนี้ผมรู้สึกแบบค้าๆเขินๆนิดนึงเพราะว่ายังไม่เคยมารีวิวแล้วแต่งตัวเต็มกันขนาดนี้
ยังไง ครับผม
เราถูก brief ว่าที่นี่โครงการนี้ที่เรามาเป็นโครงการระดับ Luxury ครับผม โครงการที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ นั่นคือ Belgravia Exclusive ราชพฤกษ์ พระราม 5 ครับผมอย่างที่บอกว่า Luxury ขนาดไหน Luxury ขนาดที่ว่าทั้งโครงการมีเพียงแค่ สามสิบห้า ยูนิตเท่านั้น บ้านหลังใหญ่ครับ มีพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตารางเมตรทีเดียว Exclusive จริง ๆ ครับ
ตอนนี้ผมบอกกันไปแหละว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดูว้าวมากเหตุผลเลยเพราะว่าพัฒนาโดยบริษัทบริทาเนียจำกัดมหาชนนะครับซึ่งเขาเป็น developer ที่พัฒนาโครงการแบบ Luxury แบบนี้
ครับ
ส่วนมากก็อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็มีอยู่ทั่วประเทศกันเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณมาที่นี่เนี่ยคุณจะได้พักผ่อนจะได้เหมือนบรรยากาศอยู่แบบกับย่านเบลกราเวียแบบนี้กันเลยครับ
งั้นเราอย่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเลยครับ เราไปเริ่มรีวิวโครงการ Belgravia Exclusive ราชพฤกษ์ พระราม 5 กันเลยดีกว่าครับ ไป
เดี๋ยวเรามาพูดถึง location กันบ้างพี่ท็อป
ครับผม
location ตรงนี้ต้องบอกว่าดีมากเพราะว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับกับถนนใหญ่นครอินทร์นั่นเองนะครับแล้วก็ใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีทั้งวงเวียนพระรามห้า
ครับ
จุดนี้มีแบบ facility ครบครันมากแล้วก็อยู่กับถนนนครอินทร์แล้วก็ถนนราชพฤกษ์กันด้วยก็เดินทางเข้าเมืองก็ง่ายแล้วตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโซนที่เหมือนเป็นส่วนต่อขยายของโซนอยู่อาศัยของกรุงเทพในฝั่งของตะวันตกนั่นเอง
ใช่ ครับ ใช่ครับผมก็คืออย่างที่เราอยู่บนถนนนครอินทร์ตรงนี้นะครับด้านหน้าโครงการ ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายออกหน้าโครงการตรงไปก็จะไปเจอเชื่อมกับถนนกาญจนาภิเษกรอบนอก
อ๋อ
ซึ่งก็ไปได้อีกหลายที่เลย เข้าไปที่วงเวียนพระรามห้าขึ้นถนนราชพฤกษ์ตรงยาวๆมันสามารถวิ่งไปถึงสาทรโซน ซี บี ดี ของกรุงเทพเดินทางสะดวกมากๆครับ
ใช่ครับพี่ท็อปตรงนี้เนี่ยขึ้นทางด่วนก็ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าก็มีทั้งทางด่วนประจิมรัถยาด่านฉิมพลีก็อยู่ใกล้ๆขับรถเพียงแค่ห้าหรือว่าสิบนาทีก็ถึงทางด่วนแล้วละครับผมว่าใครทำงานแถวจตุจักรบางซื่อลาดพร้าวเนี่ยหรือว่าจะเดินทางไปแจ้งวัฒนะก็ง่ายมากๆนอกจากนี้ยังมีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับก็จะมีสายสีม่วงสถานีตลาดบางใหญ่แล้วก็สายสีแดงสถานีตลิ่งชันด้วยทำให้เดินทางเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองได้ง่ายสุดๆไปเลย
แต่ถ้าใครนะครับอยากหาแหล่งไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับอันนี้ก็สะดวกเหมือนกันครับมีทั้งห้างสรรพสินค้าใหญ่ community mall ให้เลือกหลากหลายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยครับถ้าเกิดจะเลือกไปเดินห้างใกล้ๆนะครับตรงนี้ก็มีเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ครับไปที่เดียวกินช็อป hang out กับเพื่อนๆได้ครบเลยครับนอกจากนี้ยังมี lifestyle mall ครับผมอย่าง The Walk ราชพฤกษ์
อืม
The Crystal เอส บี ราชพฤกษ์ครับและตลาดพระรามห้าอยู่ในรัศมีการเดินทางง่ายนิดเดียวครับพัดครับหรือใครอยากจะไปห้างที่ใหญ่กว่านี้ก็ขับรถไปนิดเดียวถึงและเซ็นทรัลเวสเกตมีอีเกียบางใหญ่สะดวกเหมือนกันครับพัด
แถวนี้มีโรงเรียนชั้นนำเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เดินทางใกล้ๆกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรี โรงเรียนเตรียมอุดม นนทบุรี แต่ถ้าเกิดเจ็บป่วยนะฮะ ไม่สบาย ก็มีทั้งโรงพยาบาลศรีสวรรค์ราชพฤกษ์ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วย
สะดวกจริงๆครับ
พามาดูกันที่ main gate กันดีกว่าด้านหลังตรงนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ครับ
นี่คือ
ใหญ่มาก
main gate ของโครงการของเรานะครับ Belgravia Exclusive ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะครับเราจะเห็นว่าดูเป็นแบบดูหรูหราแบบนี้ เพราะเขามีคอนเซปต์เลยนะครับ คือ A Timeless Legacy ครับ หรือว่ามรดกเหนือกาลเวลาเป็นไงแค่คอนเซปต์โครงการก็
สุดยอดแล้วครับผมนะถือว่าออกแบบมาได้อย่างลงตัวครับ
อลังการแล้วอ่ะ
ที่สำคัญครับระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่นะครับก็จะมีพี่ๆรปภครับดูแลพร้อมกับกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับใครที่เป็นลูกบ้านการเข้าออกโครงการเนี่ยเขาจะเป็นการสแกนป้ายทะเบียนครับ
อ๋อมันก็ง่ายมากเลยนะ แต่ว่านี้เราเดินมาเราไม่มีทะเบียนเราเข้าได้ไหมครับ
เอ่อเดี๋ยวเราเข้าทางคนเข้าดีกว่า
อ๋อครับน่าจะง่ายกว่าครับ
ค่อยๆเดินเลาะไปครับผม อย่างตรงนี้ครับพัดอันนี้เป็นคลับเฮาส์ของโครงการครับผมเห็นเขาบอกว่างานสถาปัตยกรรมเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากสถานีรถไฟ
อืม
King Cross ที่ประเทศอังกฤษ
คือต้องบอก King Cross ที่อังกฤษเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนสถานีกลางที่เขารวมเอาหลายๆรถไฟหลายๆสายเนี่ยเข้ามาไว้ด้วยกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะเดินทางไปต่างจังหวัด
อ่าฮะ
ของอังกฤษเนี่ยคุณก็ไปขึ้นที่สถานีนี้ ส่วนโค้งส่วนเว้าต่างๆ เขาก็เลยเอาแรงบันดาลใจนั้นเนี่ยมาใส่ไว้ในนี้
ครับ
เราจะเห็นนะว่ามีความโค้งเพื่อเป็นการแบบเพิ่มมิติต่างๆเข้าไป
นอกจากเอ่อตัวส่วนคลับเฮาส์แล้วก็จะมี pavilion ตรงนี้ที่ให้ลูกบ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจมีที่นั่งมีสวนอันนี้มีสองจุดด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ คือผมชอบนะที่เขาใช้สีเขียวบริเวณคลับเฮาส์เพราะว่ามันดูเชื่อมต่อมากับบริเวณสวนที่เขาใช้แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากเบลกราเวียพาร์คที่อังกฤษนั่นเองนะครับก็
ครับ อ๋อคือทุกอย่างเนี่ยก็คือมีอิงมาจากที่โซนฝั่งนู้นหมดเลย
ใช่ อืม เอาล่ะ นี่คือบริเวณด้านนอกเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้านในกันต่อแล้วกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ครับ ไปฮะ
ไปฮะ ส่วนกลางใหญ่มากเลยนะครับก็เลยต้องขอพาเดินแยกกันผมจะพามาดูบริเวณด้านนอกก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ผมว่าทุกคนน่าจะได้มีโอกาสได้มาใช้กันบ่อยมากครอบครัวมาใช้กันบ่อยมากแน่นอนนะครับเพราะว่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่มีความยาวคุณจะว่ายเป็นแบบว่าย lap pool แบบนี้ได้เลยนะคือว่ายแบบจริงจังกันได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีเป็นจากุซซี่มีแบ่งเป็นสระเด็กสระผู้ใหญ่แล้วก็มีเป็น sunken seat บริเวณนี้ผมว่าตรงนี้ผมชอบคือตอนนี้มันอาจจะดูร้อนนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเย็นๆเนี่ยคุณมานั่งบริเวณนี้เนี่ยมา ถ่ายรูปหรือว่ามานั่งเล่นกับลูกๆบริเวณนี้ผมว่าก็ดีมากเลยนะครับส่วนที่อยู่ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะครับแล้วก็จะมีเลาส์กันด้วยเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดมีแขกมาหาเราเนี่ยคุณก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ครบถ้วนทุกฟังก์ชันเลยแหละครับ
อีกส่วนหนึ่งของ Clubhouse นะครับบริเวณชั้นสองก็จะเป็นฟิตเนสครับผมซึ่งก็มีเครื่อง cardio มี free weight มีเครื่อง machine จริงๆก็ครบครันสำหรับใครที่อยากจะออกกำลังกายแล้วก็ cardio มีครบแน่นอนครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ชอบมากๆคือสำหรับใครที่อยากจะ private นัดครูโยคะนัดครูอะไรก็ตามมาสอนส่วนตัวเราก็จะมี studio room ไว้ให้ด้วยนะครับ และอีกโซนก็จะเป็น Social Club นะครับ ห้องนี้ก็เอาไว้ทำงงทำงานนัดลูกค้ามาคุยเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นกลุ่มเล็กก็สามารถทำได้ครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งจะมี lounge ด้วยนะครับ lounge จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น meeting room เลยครับสำหรับที่จะมี meeting กับคนเยอะๆ หรือนัดเพื่อนมาปาร์ตี้ hang out ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับทางโครงการยังมีบริการ Britania Craft Service ครับสำหรับลูกบ้านคนไหนที่อยากจะ มีการขอให้คนทำความสะอาด มีช่างซ่อมบำรุง มีคนดูแลสวน ตรงนี้เขาก็มีบริการไว้ให้ ง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่ผ่านทางแอป Britania Connect นั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับ เห็นโครงการ Luxury ขนาดนี้ ค่าส่วนกลางเพียงแค่ หกสิบสี่ บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับ
ที่โครงการ เบลกราเวีย เอ็กซ์คลูซีฟ ราชพฤกษ์พระราม ห้า พัฒนาบนที่ดินโครงการเนี่ยรวมประมาณสัก สิบแปด ไร่ด้วยกัน เป็นแบบบ้านเดี่ยว Luxury ในสถาปัตยกรรมสไตล์อังกฤษจำนวนทั้งหมดเพียงแค่ สามสิบห้า ครอบครัวเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าไม่เยอะเลย เราก็ได้ความเป็นส่วนตัวสูงมาก มีแบบบ้านให้เลือก สอง แบบ ลงบนที่ดินเริ่มต้น แปดสิบเอ็ด ตารางวา ไปจนถึง สองร้อยสามสิบเก้า ตารางวา แบบบ้านแรกมีชื่อว่า Trafalgar พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อย ตารางเมตร และอีกหนึ่งแบบบ้าน Leicester พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อย ตารางเมตรครับ เชื่อมต่อกันมานะครับจากบริเวณของ Club House ตรงนี้เราจะเจอกับบ้านที่เราจะพามารีวิววันนี้ครับพี่ท็อป
ครับผม
หลังเป็นไง ห้าร้อย ตารางเมตร นี่คือ Trafalgar Trafalgar ก็เป็น จัตุรัสหนึ่งของที่ลอนดอนเช่นเดียวกันครับ คือต้องบอกว่าหลังเนี้ยพอเป็น
ผม
ห้าร้อย ตารางเมตรปุ๊บเนี่ยจัดฟังก์ชันมาผมว่าตอบโจทย์ทุก generation มาก
ครับ
ห้าร้อย คุณอยู่กันได้แบบ สองสาม gen สบายๆ ปู่ย่าตายายมารุ่นเรามีรุ่นลูกเนี่ยก็สบายๆ จะมี สี่ ห้องนอน ห้าห้องน้ำนะครับ มี หนึ่ง living area แล้วก็มี
อืม
หนึ่ง ห้องครัวไทยด้วยนะครับรวมมีห้องแม่บ้าน แล้วก็มีที่จอดรถเนี่ยตรงเนี้ยสี่คัน
อืม
คือ
โอ้โฮ
ผมว่าถ้าเกิดหลังไหนเนี่ยที่ มีแบบ space หน่อยหนึ่งใช่กำลังจะบอกเลยว่าจอด
จอดซ้อนได้
สอง เท่าก็เป็น
แปด สบายอะครับผม ก็คือเอาจริงๆนะ อันนี้คือจอดเอาผาดได้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หกคันแบบหลวมๆหลวมๆเลยสบายมากครับผม
สบายๆเพราะว่าหน้ากว้าง ยี่สิบสอง เมตรอ่ะ space เนี่ยคือเนี่ยผมลองลองยืนให้ดู
คือกว้างมากจริงๆ
เนาะ
ตรงนี้คือกว้างมาก อันนี้คือเป็นไซส์ใหญ่ของทางโครงการนะครับนะครับผม
ครับ พอเราเห็นบรรยากาศแบบนี้มันก็เหมือนการพูดถึงเบลกราเวียอีกสักรอบหนึ่งละกัน เพราะว่าในย่านนั้นจริงๆแล้วก็
ครับ
เป็นเหมือนแบบย่านอยู่อาศัยของที่ลอนดอนเขา
เขาบอกว่าเป็นย่านอยู่อาศัยที่ค่อนข้างจะหรูหรา
อืม
เงียบสงบ เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานที่ราชการครับผม อยู่ใกล้กับราชวังบักกิงแฮมด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทำให้ดีไซน์ของสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยดูเรียบหรูเรียบง่ายใช้โทนสีที่ไม่ฉูดฉาดมากดูทันสมัย มีขอบมีบัวที่หน้าต่างนะครับ ให้เราได้กลิ่นอายของความเป็นอังกฤษอย่างเงี้ยฮะ
อืมถ้าเกิดนึกไม่ออกว่าจะแต่งบ้านยังไงก็แต่งตามโครงการได้เลย
ดูได้เลยนะครับผม
เนาะใช่ไหมคือผมว่าสวยเลยเอาต้นไม้วางข้างหน้านู่นนี่อะไรแบบนี้แต่ว่านอกจากที่บริเวณด้านนอกของเป็นหน้ากากบ้านแล้วอยากให้ดูบริเวณพื้นด้วย
ใช่ ครับ อ่ะฮะ
ใช่ไหมพื้นตรงนี้
อันนี้เข้ามาสู่โซนลานจอดรถแล้วมาดูที่พื้นตรงนี้ก่อน
ครับ เป็นยังไงบ้างอันนี้
ใช้กระเบื้องเนี่ยน่าจะเป็นใช้เป็นพอร์ตเลนนะครับผมกระเบื้องตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นกระเบื้องคุณภาพดีคุณภาพ
ครับ
แน่นอนไม่ต้องห่วงว่า
เนอะ
บ้านโครงการแบบนี้ ของทุกอย่างจะเป็นคุณภาพที่ถ้าเกิดว่าได้ดูหลาย ๆ อี พี มาจะเห็นอย่างประตูที่กำลังจะพาต่อไป ประตูประตูรองแล้วกันนะฮะที่ประตูที่เข้าจากลานจอดรถเนี่ยทางโครงการก็จะให้มาเป็นแบบของทอสแทมเป็น
ใช่
Triple Rock นะครับผมซึ่งแน่นอนครับ พอเป็นทอสแทมคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะฮะถ้าเป็นแค่ประตูไม้เนี่ยธรรมดายังไม่ต้องเป็น
ใช่
Triple Rock แบบนี้แค่ไม้ของทอสแทมก็ทนไฟทนน้ำจะเห็นว่ายี่ห้อนี้อยู่ในแบรนด์โครงการ Luxury หรือ High End หลาย ๆ โครงการเลือกใช้แบรนด์นี้
ครับผมแล้วก็ยังมีบริเวณของ อี วี Charger ด้วย เพราะฉะนั้นยุคนี้รถไฟฟ้าคุณก็อ่ะเราเตรียมไว้ให้คุณแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่ผมว่าหลาย ๆ โครงการเนี่ยอาจจะไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้คือแน่นอนว่าอยู่หลาย
ครับ
generation เราก็ต้องมีผู้ใหญ่ต้องใช้รถเข็น
อืม ครับ
ก็เลยมีเป็น universal design ตรงนี้ ก็คือเข็นรถเข็นขึ้นบริเวณฝั่งนี้ก็ขึ้นไปได้เลย แล้วก็ไปเจอกับประตูหลักคือ
ครับ
main gate อีกฝั่งหนึ่งที่ความสูงอลังการมากครับ สองจุดสามห้า เมตร
ทำให้รู้สึกว่าดูโปร่งด้วยพอเป็นกระจกอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมนี่คือแค่ด้านนอกนะ ด้านในเข้าไปปุ๊บอลังการมาก
ถ้าอยากเห็นแล้วตามไปข้างในดีกว่าครับ
เชิญคุณท็อปก่อนเลยครับผม ว้าว
โอ้โห
อลังการอย่างที่พี่ท็อปบอกเลยตรงนี้เป็น double volume สูงเท่าไหร่พี่ท็อป
หกจุดสี่ เมตรครับพาร์ทตรง foyer ด้านในตรงนี้นะฮะเข้ามาคือโถงแขกต้อนรับอันแรกที่เข้ามา
อลังการมาก แล้วตรงนี้ก็จะมีแบบเนี่ยเป็นโซนแบบโซฟานั่งตรงนี้นิดนึงนะฮะเพราะว่าเหมือนแบบเราจะใส่รองเท้ารองเท้าอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่
ตรงนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีทำเป็นตู้รองเท้าก็ได้
ครับ
อันนี้ก็ก็แล้วแต่ความชอบ บ้านหลังนี้จะแยกโซนเป็นสองฝั่งด้วยกัน
ใช่จะ
ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งของแบบที่อยู่อาศัย ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งของรับแขก
ครับ อันนี้รับแขกเลยเป็น common area นะครับจะรวมกับ
อืม
living room แล้วก็โซนรับประทานอาหารรวมอยู่ด้วยกันตรงนี้
อืมเราไปดูฝั่งนู้นก่อนไหมพี่ท็อป
ได้ครับมาฮะ
บริเวณนี้เป็นโซนรับแขกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารับแขกจริงๆ
อืม
เพราะว่า โซฟายิ่งใหญ่อลังการพาเพื่อนมาสิบคนนั่งกันได้สบายๆ
คือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไซส์ของโซฟาที่จะวางได้นะครับ ถ้าเป็นขนาดที่พัดบอกแบบนี้แล้วอ่ะ จะเป็นตัว L จะเป็นตัว U
อืม
จะเป็นดีไซน์แบบผมเพิ่งดูมาเองวันนี้คือเป็นแบบสี่เหลี่ยมวางเป็นแบบโซฟายาวเลยก็ได้ แล้วก็เป็นแบบเหมือนตัว
หลุมตรงกลางเนี่ยเหรอ
หลุมตรงกลางใช่ก็สามารถทำได้
อ๋อเหรอโอ้ยโอ้ยเจ๋งอ่ะ
แล้วก็ระยะห่างของระหว่างโซฟาตรงนี้นะครับกับจอที่เอาไว้ติดตั้งทีวีเนี่ยสามารถดันทีวีได้ถึงแบบ
ครับ
เจ็ดสิบ นิ้วสบายๆ ขึ้นอัพก็ยังได้
ใช่
เพราะระยะมันโอเคอยู่
แต่ว่าบางคนอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวนะแบบคุณพ่อคุณแม่ประชุมกันก็ตรงเนี้ยเรากั้นประตูอีกบานหนึ่งก็ได้
ครับ ใช่นะฮะ
เป็นประตูกระจกหรือว่าจะเป็นกำแพงเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลยแต่ว่าจุดที่ผมว่ารู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ดีเพราะว่าเราจะได้วิวแล้วก็ได้แสงเนี่ยหน้าบ้านก็ได้ข้างบ้านก็ได้หลังบ้านก็ได้คือกระจกค่อนข้างจะรอบด้านทำให้บ้านหลังนี้ดูโปร่งมาก
ถูกต้องครับ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนเป็นสายปาร์ตี้เพื่อนเยอะนิดนึง
ยังไงฮะ
ดีเลยครับ อย่างที่นอกจากต่อเนื่องจากการโปร่งมาเป็นประตูเป็นกระจกแล้วเนี่ยยังเชื่อมต่อกับโซน
ครับ
indoor และ outdoor ตรงนี้ด้านหลังนี้ได้เลย
อ๋อ คือเหมือนแบบถ้าเกิดเราเปิดประตูนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดตอนเย็นๆ
ครับ
ช่วงอากาศดีๆเราก็อาจจะทำข้างหลัง จริงๆ ตรงนี้ผมว่ามี space เหลือนะทำเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆก็ได้นะ
แล้วแต่บ้านไหนจัดสรรพื้นที่ของตัวเองได้เลยตามความชอบ
อืม นี่เห็นไหมแล้วก็เราจะเห็นว่า ทุกอย่างเนี่ยในชั้นหนึ่งเขาเชื่อมกันทำให้
ครับ
Space เนี่ยมันเหมือนถูกระเบิดออกมา ตรงเนี้ย
อัน <laughs> อันนี้ใหญ่มากจริง
โต๊ะ dining นะครับหนึ่ง สอง แปดที่แค่แค่โต๊ะนะอ่ะหัวโต๊ะอีกก็เป็นเก้าแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเป็นตัวบาร์ขึ้นมาเนี่ยก็ได้เป็นสิบที่นั่ง
เออ คือจริงๆต่อได้ยาว
อืมแบบที่โครงการทำให้ดู
อัน ที่สำคัญช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้พัดพูดถึงถ้าอากาศดีๆตอนเย็นๆเราออกไปข้างนอกแต่ช่วงนี้อากาศมันดีลำบากเพราะว่า
เออใช่
พี เอ็ม มันเยอะมากแล้วก็ พี เอ็ม เนี่ยเราเหมือนว่ามันจะจางหายไปแล้วเราคิดว่าเราจะไม่เจอมันอีกนอกบ้านเราป้องกันระดับหนึ่งในบ้านเราอ่ะเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากกว่าบางครั้งโดยเฉพาะมีผู้สูงอายุที่พัดบอกมีเด็กเล็กมีผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นในบ้านควรจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ไม่ต้องห่วง
แล้วทำยังไงได้บ้างอ่ะ
โครงการนี้เขามีมาให้ครับมีเครื่องฟอกอากาศที่ติดอยู่นะฮะเป็นระบบ Nano อี เอ็กซ์ นะครับอันนี้คือนอกจากฟอกอากาศแล้วกรอง
ว้าว
พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วยังป้องกันพวกเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้ด้วยแล้วเขาจะมีอยู่หลายจุดในบ้านมีอย่างจุดตรงนี้ที่บอกเป็น
อ๋อ
common zone คือเชื่อมจาก living ก็มีหนึ่งจุด
ครับ
เชื่อมเข้ามาตรง dining ก็มีหนึ่งจุด
อืม
ไปตรงข้างหลังก็มีอีกหนึ่งจุด
อ่าฮะ
มีให้หลายจุดมากสำหรับในบ้านนะครับ
แล้วด้านบนล่ะครับมีไหม
ด้านบนในห้องนอน
อ๋อ
มีครับก็คือทำให้เราเข้ามาในบ้านสูดอากาศที่บริสุทธิ์จะเป็นเครื่องเล็กๆเนี่ยทำให้ผมรู้สึกเลยว่าเออถ้าวันหนึ่งผมมีบ้าน
อืม
สิ่งนี้สำคัญและจำเป็นมาก
แต่ถ้าคุณไม่อยากคิดคุณก็มาซื้อที่นี่
ๆจบครับผม
ครับแล้วก็เชื่อมต่อไปยัง pantry ด้วยตรงนี้นะครับนี่คือโซนของ
ไปฮะ
Public Space ของบ้านหลังนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูโซนของการอยู่อาศัยหรือว่า Residence ฝั่งอีกปีกหนึ่งของบ้านกัน
อืม ครับ โอเคครับ
จะมีบริเวณห้องนอนสี่บริเวณด้านล่างนี้ด้วยนะครับผมว่าห้องนี้เหมาะมากกับการที่จะเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าแน่นอนแหละว่าอยู่ด้านล่างเขาก็ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดประมาณนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนด้วยนะพื้นตรงนี้จะเป็นพื้น soft floor โดยปกติแล้วเนี่ยบริเวณด้านนอกเราจะเห็นว่าเป็น porcelain ใช่ไหมครับก็จะเปลี่ยน feel ให้เหมือนแบบเรามีความ homey มากยิ่งขึ้นแล้วความที่เป็น soft floor เนี่ยเวลาที่ผู้ใหญ่อาจจะมีโอกาสหกล้มภายในบ้านเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เจ็บตัวขนาดนั้นนะครับก็เหมาะมากเลยนะครับโดยพื้นตรงนี้เองเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าจะเป็นการเชื่อมต่อมันจะไม่มี step เลยนะตั้งแต่เข้ามาในห้องนี้รวมถึงการเดินเข้าไปบริเวณห้องน้ำกันด้วยนะครับก็จะไม่มี step เลยทำให้เวลาที่ผู้ใหญ่ต้องใช้รถเข็นเนาะก็จะแบบไม่มีความแบบกระเทือนนะครับก็เป็นห้องที่ผมว่าเหมาะมากกับการที่จะให้ผู้สูงอายุอยู่ภายในห้องนี้แล้วก็ห้องน้ำเนี่ย space ใหญ่มากคือห้องน้ำเนี่ยข้อดีเลยเวลาที่เราได้ห้องน้ำที่มีขนาดความกว้างนะเวลาที่เราเข็นรถเข็นเข้าไปในห้องเนี่ยรถเข็นสามารถหมุนได้นั่นเองนะครับก็จะใช้งานได้ค่อนข้างจะง่ายมากรวมถึงจะมี space เหลือเฟือนะตรงนี้ที่เราจะทำเป็นราวจับให้กับเขาเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนอกจากนั้นถ้าเกิดวันไหนอากาศดีๆนะครับคุณก็มีสวนบริเวณหลังบ้านเนี่ยสามารถเดินออกไป take view แล้วก็อาจจะทำเป็นเก้าอี้อยู่หลังบ้านตรงนี้ให้กับเขาผมว่าก็เป็นไอเดียที่ work มากๆเลยแหละครับ
แล้วตรงนี้คือครัวของบ้านนะครับ เป็นลักษณะออกแบบมาแบบ U shape นะครับผมที่สำคัญคือมีหน้าต่างเอาไว้ให้ระบายอากาศได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไว้ที่คุยกับพัดนั่นคือ ประตูตรงนี้เป็นประตูที่เอาไว้เชื่อมส่วนกับของเมดพลาซ่านะครับ นี่มาดูตรงนี้ก่อนที่ผมชอบมากคือประตูนี้ก็สามารถระบายอากาศได้เหมือนกันเพราะว่าเลือกมันอยู่ที่โซนครัวครับ ด้วยวิธีตรงนี้เป็นกระจก เลื่อนขึ้นอย่างนี้ กลายเป็นมุ้งลวดเพื่อระบายอากาศได้สบายมากคุณภาพแบบนี้ ดีมากๆ และผมชอบสุดๆ ถ้าผมมีบ้านทำแน่นอนครับแบบนี้อ่ะจากห้องครัวครับเชื่อมต่อออกมาในโซนของเมดพลาซ่านะครับโซนนี้ก็ถือว่าจัดสรรที่มาได้ดีมากๆทีเดียวครับ เพราะว่าจะมีห้องนอนส่วนตัวของแม่บ้าน มีห้องน้ำส่วนตัวของแม่บ้าน มีห้องเก็บของ มีพื้นที่ตรงนี้นะครับผมให้วางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแบบในร่ม เพราะฉะนั้นพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ก็จะไม่เสียหายนะครับ สามารถมีพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้ให้กับแม่บ้านได้relax ด้วย ไม่ได้แบบอุดอู้อยู่แต่ในห้องอย่างเดียว มีโซนเก็บของที่เป็นกิจจลักษณะเรียบร้อยทีเดียวครับผม
พี่ท็อปรีวิวห้องครัวไปแล้วนะครับผมขอพาดูห้องน้ำบริเวณด้านล่างก่อนนะตัวนี้จะเป็นห้อง
ครับ ครับ
powder room นะครับที่ก็มีกระจกที่ระบายอากาศได้เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องของกลิ่นอับต่างๆกันได้เลย
อืม
เราเดินต่อมานะครับเมื่อกี้เราก็เห็นห้อง
อืม ครับ
นอนที่สี่ไปแล้วตรงนี้ แต่ตรงนี้คือประตูที่เมื่อกี้พี่ท็อปบอกแหละว่าเป็นประตูที่เราจอดรถปุ๊บเราก็เดินเข้ามาเป็น
ครับ
triple lock
ครับผม
custom
อ่า
สุดยอดมาก แต่ว่าจุดที่ผมว่าหลายบ้านอาจจะไม่ได้คำนึงถึงแต่ว่าถ้าเกิดบ้านไซส์เนี้ยคุณต้องมีแน่นอนคือ
ควรจะมี
ห้องเก็บของ
ครับ
แต่อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นห้อง
รองเท้า
ก็ได้นะ
ก็แล้วแต่ อันนี้คือแล้วแต่ไลฟ์สไตล์บ้านไหนจะดีไซน์ยังไง
อ๋อ
มันสามารถดีไซน์ให้เป็นฟังก์ชันเก็บของได้ เก็บรองเท้าได้ด้วยเนี่ยอย่างผนังซ้ายขวาเนี่ย
อืมครับ ครับ
คุณไม่ต้องการพื้นที่เยอะ ต้องการแค่คนหนึ่งคนเข้าไปยืนแล้วหมุนเลือกเนี่ย มันสามารถตีออกมา
อืม
เพิ่มเติมแล้วก็ใส่รองเท้าเป็นแนวแนวขวางแนวแนวยาวอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไม่ใช่แนวตั้งออกมา มันจะแบนๆหน่อย
จริง จริงๆตรงนี้ถ้าเกิดทำเป็นตู้ที่แบบดึงเข้าดึงออกได้เนี่ยใส่ได้เป็นร้อยคู่เลยนะ
ใช่ครับ
สบายๆครับ ก่อนขึ้นชั้นสองขอพาดูระบบ Home Automation แล้วก็ Security หน่อยละกันนะครับ ที่นี่ให้เป็นมาตรฐานเลยเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Digital Doorbell Smoke Sensor มี เอส โอ เอส Button ด้วยเป็นปุ่มฉุกเฉินรวมถึง Smart Switch ให้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี Smart Outdoor Camera Smart Indoor Camera มี Door Window Sensor Motion Detect Smart Indoor Siren แล้วก็ Smart Outdoor Siren ด้วยแหละครับ ชั้นสองของบ้านแบบ ทราฟาก้านะครับ ห้าร้อย ตารางเมตร
คือใช้คำว่า ฟ้างมาก ฟ้างเลย
เหลือเฟือสุดไปเลยนะครับเราเห็นว่าปกติบ้านที่เราไปรีวิวเนาะโถงทางเดินตรงเนี้ยก็อาจจะแบบเดินสวนกัน
ครับผม อืม ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
สองคน
ครับ
อันนี้เราเดินพาเหรดกันได้เลยนะ
ก็คือไม่มีชนน่ะ
ใช่สี่คนสบายๆนะครับ พื้นถึงฝ้าตรงนี้ก็ประมาณ สองจุดเก้า ป่ะ
ใช่ครับ สองจุดเก้า เมตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไซส์ที่สำหรับบ้านที่ค่อนข้าง Luxury แล้ว แล้วก็อยู่รู้สึกโปร่ง
อืม ครับ
นะครับ อันนี้คือ สอง สองจุดเก้า คือชั้น สอง นะไอ้โซนที่เราเข้ามาเมื่อกี้
เออ
หกจุดสี่ เห็น chandelier ไหมอย่างยาว
อืมเนี่ยแต่ว่าเราจะเห็นว่าจะมีแสง
ครับ
จากกระจกหน้าบ้านที่ให้มาโอ้โหสูงแบบนี้เลยนะเห็นไหม
อืม
ทำให้กลางวันเนี่ยเราไม่ต้องเปิดไฟตรงโถงทางเดินก็ได้
ถูกต้องครับผมนะฮะ
สบายๆนะครับ
แล้วขึ้นมาที่โซนชั้นสองเนี่ยจะมาดูที่พื้นนะครับ พื้นเนี่ยจะต่างจากโครงการบ้านอื่นๆ อันนี้คือจะเป็นเอ่อ
อืม
Quick Step Hybrid Engineer นะครับ เป็น feeling ไม้จริง มีแบบแบบเอ้ย ไม้นี้ถูกกินร่องลงไปอะไรเงี้ย คือให้ texture แล้วก็ feeling เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติของไม้มากที่สุดนะครับ อืม
อืมนะเมื่อกี้เราเห็นชั้นหนึ่งกันไปแล้วนะครับว่าจะมี living area แต่ว่าชั้นสองยังคงเป็น
ครับ
private living area อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะฮะเนี่ยก็ผมไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดบ้านเราชั้นสองมี
อืม
space เยอะขนาดนี้จะทำอะไรถ้าเกิดไม่เป็นไม่ท็อปไม่ท็อปจะทำอะไรครับ
คือถ้าท็อปตอนนี้เลยช่วงปีที่ผ่านมาท็อปก็อินออกกำลังกาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอุปกรณ์ออกกำลังกายมันมันเปลี่ยนไปแล้ว
อือฮึ
เมื่อกี้พาไปดูไอ้ของส่วนกลางใช่ไหมฮะที่ Club House บางทีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของการออกกำลังกายของแต่ละคน
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้การออกกำลังกายมีหลายแบบ ใครที่แบบชอบเล่น Hyrox หรือเล่น workout ต่างๆ หรืออะไรก็ตาม มันจะมีเครื่องออกกำลังกายเฉพาะตัวของเขา สามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นที่ออกกำลังกายส่วนตัวของคุณได้ของคนในบ้านได้
โหนี่ไอเดียดี หรือแบบบางครั้งถ้าเกิดผู้ใหญ่ประชุมด้านล่าง
ครับ ครับ
ลูกๆก็ยังมี space เหลือในการที่แบบมานั่งดูทีวีตรงนี้ก็ได้ เล่นกงเล่นเกมกันหรือจะกั้นเป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็ก็แล้วแต่ความต้องการ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ของคุณกันเลยนะครับ ก็ชั้นสองก็เหมือนกับชั้นหนึ่งที่แบ่งโซนบ้านเนี่ยเป็นสองฝั่ง
อืม ครับ
คุณเลือกดีกว่าคุณจะไปฝั่งห้องนอนไหนยังไง หรือว่าให้ผมพาไปก่อนเลยไหมเดี๋ยว
ใช่ อ่า คุณคุณพาไปก่อนได้ไหม
ได้งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูห้อง Master Bedroom ก่อน
โอเคครับผม
เห็นนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
งั้นได้ครับผม
บรรยากาศสบายๆนะครับ
เดี๋ยวผมนั่งรอนี้ฮะ ชิลเลย
เชื่อมต่อกันมานะครับจากบริเวณโถงทางเดินตรงนี้นะครับเราจะเข้าสู่ห้องของ Master Bedroom ที่มีขนาดใหญ่มาก ผมขอเป็นคนพามาดูห้องนี้แล้วกันนะครับ ห้องนี้ก็เหมือนเป็นการกินโซนหนึ่งของบ้านเนี่ยทั้งปีกไปเลยนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เราจะวางเตียง king size แบบเหลือๆได้เลยนะครับแล้วยังมีพื้นที่บริเวณข้างๆของหัวเตียงสองฝั่งเนี่ยจะวางเป็นโต๊ะอีกสองตัวเนี่ยได้สบายๆเพราะว่ามีพื้นที่เหลือเฟือมาก แล้วก็บริเวณปลายเตียงก็ทำเป็นโซฟาอีกตัวหนึ่งนั่งสบายๆแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมชอบพื้นที่ตรงนี้มากนะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเรากลับมาถึงบ้านเนาะแล้วเรายังไม่อยากจะไปอาบน้ำเราจะมานั่งเอกเขนกตรงนี้ก่อนก็ไม่ต้องขึ้นเตียงนะครับ ผมว่าจุดนี้ใครที่ทำงานเหนื่อยๆกลับมาโอ้โหตรงนี้สบายมากๆเลยนะครับ มีระยะดูทีวีเหลือเฟือกันเลย แล้วก็ห้องนี้อย่างที่บอกไปว่าพอเขากินไปปีกหนึ่งของบ้านทำให้ห้องจะเป็นแนวลึกนะครับ เชื่อมต่อกับหน้าบ้าน ยาวไปจนถึงหลังบ้านเลยทำให้บริเวณหน้าบ้านเนี่ยเราจะได้เป็นระเบียงขนาดใหญ่แบบนี้นี่ที่ก็เห็นวิวหน้าบ้านเห็นวิวสวนแบบนี้กันด้วยนะครับ หรือใครอยากจะทำตรงนี้เป็นโซนสวนเนี่ยก็เหมือนเป็น Pocket Garden ของตัวเอง ผมว่าก็ work มากๆเหมือนกันนะครับ เดินต่อกันมา เราจะมีอีกหนึ่งจุดที่ ทำเป็นโต๊ะทำงานได้ หรือถ้าใครที่มีของโชว์เยอะนะ ผมว่าตัวนี้ก็บิวขึ้นไป แล้วก็ทำเป็นตู้โชว์ display พวกกับ art ต่างๆของเราเนี่ยบริเวณนี้ก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าได้แสงดีมากด้วยนะ เห็นไหม พอเราวางม่านโปร่งเข้าไปตรงนี้ทำให้แสงตกกระทบลงมา ตรงนี้โอ้โหสวยมาก เป็น เหมือนวิว เป็นมุมแบบ Instagram มากๆเลยทีเดียวนะครับ เชื่อมต่อกันมาที่บริเวณของ walk-in closet ต้องบอกว่าตรงนี้ใหญ่มากนะ space เนี่ยผมว่าเกือบๆเท่ากับบริเวณของห้องนอนกันเลย จริงๆ ตรงนี้เขาไม่ได้ให้มานะ แต่ว่าเขาก็ทำมาให้ดูนะครับว่าเราสามารถทำเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ได้ทำให้ห้องเนี่ยดูเชื่อมต่อกัน แล้วก็ดูมีความโปร่งมากยิ่งขึ้นกันด้วย ตรงนี้เราจะติดแอร์เพื่อให้ กระเป๋าเราเพื่อให้อุปกรณ์แต่งตัวของเราเนี่ยนะครับอยู่สบายก็ทำได้เพราะบางครั้งเรามีกระเป๋าเยอะใช่ไหมกระเป๋าก็ต้องดูแลดีหน่อยนะครับแบบกระเป๋าหนังของคุณผู้หญิงคุณก็ติดแอร์ไว้ให้ลมมัน flow ออกไปก็ได้เช่นเดียวกัน ผมชอบมากที่เขาวาง island ไว้ให้ตรงกลางแบบนี้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้าคุณซื้อบ้าน ราคาประมาณนี้คุณต้องมีอุปกรณ์แต่งตัวเยอะมากมันจะเป็นทั้งแหวนนาฬิกาสร้อยคอมือกระเป๋าอะไรแบบนี้ทำให้ พื้นที่ตรงนี้เหลือเฟือมากนะครับผมนับให้ดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่คุณวางตู้ได้แบบ ห้า หก ตู้สบายๆกันเลยก็แบ่งกันเลยตามใจชอบว่าคุณผู้ชายอยากได้โซนไหนคุณผู้หญิงอยากได้โซนไหนแต่ถ้าเกิดคิดว่าโซนนี้ไม่พอนะครับตัวนี้เราอาจจะทำเป็น กำแพงก็ได้นะครับแล้วก็บิวตู้เพิ่มขึ้นมาอันนี้ก็เป็นไอเดียที่สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเราเดินต่อกันไปยังบริเวณของห้องน้ำซึ่ง ใหญ่มากมีอ่างอาบน้ำแบบนี้มาให้นะครับ
มีอ่างล้างหน้า His and Her มาให้ด้วยแหละครับ
ก็แบ่งกันใช้ได้เลยแล้วก็ด้านในก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนกันด้วยเลยครับรวมถึงมีเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ตรงนี้ด้วยทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ยมันไม่อบมันไม่อับอย่างแน่นอนครับ
เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งห้องนอนครับห้องนอนที่สองนะครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือห้องนอนที่สองนะครับอย่างที่บอกนะครับพอเราได้ความสูงจากพื้นถึงเพดาน สองจุดเก้า เมตร ในห้องนอนก็จะรู้สึกโปร่งนะครับแล้วก็ให้บานกระจกที่เป็นประตูเชื่อมต่อออกไปที่บริเวณระเบียงด้านหน้า ซึ่งห้องนี้เนี่ยหันหน้า take view ด้านหน้าบ้านด้วยนะครับผมมีถึง สอง ประตูจะให้ความโปร่งโล่งสบาย และด้านนอกระเบียงก็สามารถทำได้แล้วแต่คุณจะจัดสรรเดินยาวๆจากฝั่งนี้ไปจนสุดฝั่งนู้นได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้เนี่ยที่เราจะเห็นคือ จริงๆจะเปิดโล่งครับจะไม่มีประตูแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรากั้นให้ดูเพื่อให้เป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้น ข้อดีของการกั้นนะครับอันนี้ที่ผมเห็นนะแล้วผมรู้สึกเองได้จากการแบบใช้ไลฟ์สไตล์แบบนี้คือ เวลาเราทำตรงนี้เป็น walk-in closet เมื่อไหร่เก็บเสื้อผ้า เก็บนู่นเก็บนี่เนี่ย มันทำให้เราไม่โดนฝุ่นจากเสื้อผ้ารบกวนเข้ามาในห้องนอนด้วยนะครับสิ่งที่สองคือสมมุติว่าห้องนอนนี้อยู่กันสองคน คนหนึงตื่นแล้วตื่นไม่ตรงเวลากัน คนหนึงจะเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวแต่งทำนู่นทำนี่ไดพงไดผมแต่งหน้า คนอีกคนหนึงนอนอยู่ พอมีประตูกั้นปุ๊บมันก็จะเกิดการรบกวนที่น้อยลงนะครับผมก็คือมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำของห้องนอนที่สองได้สบายๆครับ
อีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องนี้ผมทำตัวเป็นเกมเมอร์นะครับ แต่จริงๆเล่นเกมไม่เป็นนะครับ <laughs> ก็คือต้องบอกว่า หลังนี้มี space แล้วก็มีห้องเยอะมาก นี่เป็นห้องนอนที่สามแล้วกันนะครับผมเรียกแบบนั้น ห้องนี้จะอยู่บริเวณอีกฟากหนึ่งของบ้านเมื่อสักครู่นี้ห้อง master bedroom อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมอันนี้เราก็อยู่เหมือนอยู่ฝั่งขวาของบ้านนั่นเองนะครับ ก็ space เหลือเฟือมากนะ ฟังก์ชันครบทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับ จะวางเตียง ห้า ฟุตได้ มีโซฟาปลายเตียงก็ได้ จะมีมุมทำงาน หรือว่าจะคุณผู้ชายที่แบบอยากจะมีบาร์ส่วนตัวมีอะไรแบบนี้นะ ผมว่ามุมนี้เหมาะมากกันเลยนะครับ เพราะว่าทุกจุดของบ้านเลยนะครับ ก็จะให้ Nano อี เอ็กซ์ มาด้วยนะครับ ก็นี่เป็นนวัตกรรมที่เขาใส่มาให้ในทุกห้องของบ้านหลังนี้กันด้วยเลยครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าทุกห้องเราได้ห้องน้ำในตัวกันด้วยเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การพามารีวิวบ้านที่เป็นระดับ Luxury แบบนี้
Luxury จริงนะครับผม
ครับ
แล้วก็ทำเลอย่างที่บอกนะครับ ตั้งอยู่บนถนนนครอินทร์ใกล้ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยสามารถเดินทางไปได้หลายทางเลย ออกกาญจนาภิเษกก็ได้นะครับ
อืม
หรือจะวิ่งเข้าสาทรโซนเมืองก็อย่างที่บอกไปคือเชื่อมต่อยาวๆ ติดทางด่วน ติดรถไฟฟ้า ที่สำคัญ
ใช่
Facility ในในโครงการก็ค่อนข้างครบ รอบๆบริเวณก็ครบ คือผมรู้สึกว่าที่อยู่อาศัยนะ ใช้คำว่าแหล่งที่อยู่อาศัย ถ้าติดโรงพยาบาล ติดโรงเรียน ติดห้างสรรพสินค้า มันจบแล้วอะ
พอแล้วคุณไม่ต้องไปเดินทางรถติดที่ไหนไกลๆ ตอนนี้มันมีทุกอย่างอยู่แล้วด้วย
ใช่ ใช่ครับ ถามพัดก่อนพัดเป็นคนอยู่กับครอบครัวที่เป็นแบบครอบครัวใหญ่
เออ ใช่ อยู่เป็นกงสีเลย
อ่า เพราะฉะนั้น sizing แบบนี้พัดมองแล้วฟังก์ชันเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าเกิดถามว่า sizing ตอบโจทย์ไหม คือต้องตอบว่าตอบโจทย์อยู่แล้วแหละ เพราะว่าห้าร้อย
อืม
ตารางเมตร
ครับ
สี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำ คือมันใหญ่มากแล้วอะ
อืม
ที่จอดรถ สี่ คันถึง แปด คันเมื่อกี้ที่เราบอกกันไปนะครับผมว่า
ใช่ครับ
ฟังก์ชันที่ต้องตอบโจทย์มากก็คือการวาง layout ของบ้าน
อืม
อย่างอันเนี้ยผมว่าเขาตอบโจทย์มาก เพราะว่าเขาสามารถทำ layout ที่ลูกกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถไม่ต้องอยู่ด้วยกันได้ คือไหนคุณพ่อคุณแม่อาจต้องประชุมข้างล่าง
อืม ครับ
ลูกก็มีพื้นที่อีกหนึ่งจุดที่อยู่ด้านบน ตรงนี้ก็สามารถใช้ชีวิตกันได้
อา
หรือว่าบางครั้งเนี่ยลูกๆพาเพื่อนมาบ้านตรงนี้วุ่นวายกันปาต้องปาร์ตี้กันคุณพ่อคุณแม่ก็ยังมี
ครับ
space ให้นั่งทำงานดูทีวีข้างบนก็ได้ อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มาก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญพอเราอยู่กันเยอะเนาะ
อืม
มันไม่ใช่แค่อยู่ในบ้าน
ครับ
อยู่นอกบ้านก็สำคัญเหมือนกัน
อืม อะฮะ
แต่อย่างโครงการนี้อย่างบ้านทราฟาก้าหลังนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเปิดโล่งรอบบ้านเลยทำให้
อืม
พอคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอยู่บ้านเนี่ยเขาได้ใกล้ชิดธรรมชาติก็เป็นเหมือนการ refreshing เขาอีกทางหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันตอบโจทย์มากแล้วก็ทางโครงการเนี่ยคิดมาให้ละ
จริง ใช่ครับผม ผมว่าวันหนึ่งผมเคยสงสัยว่าทำไมคุณแม่ชอบรดน้ำต้นไม้
ถึงวัยป่ะ
ใช่ พอมันผมรู้แล้ว
ใช่ไหม
อ๋อ อะไรบางอย่างที่มันยังไม่ถึงวัยเรา เราจะสงสัยเสมอ
อืม
พอวันหนึ่งที่เราเดินทางมาถึงวัยนั้น เราจะ อ๋อ
อืมนั่นแหละ
มันจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ให้กับฟังก์ชันในทุก gen เหมือนที่พัดบอกเลยนะครับ
ครับ
อ่ะเรามาดูราคาผมว่าหลายคนอยากจะรู้ราคาแล้วว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อืม
ในโครงการนี้อย่างที่บอกว่า Luxury ไม่พอ Private Residence ครับ มีแค่ สามสิบห้า ครอบครัวเท่านั้น ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบเก้า ล้าน ไปจนถึง หกสิบ ล้านนั่นเองนะครับ
ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบบ้านสองแบบเนี่ยสี่ร้อยกับห้าร้อยตารางเมตรคุณน่าจะเหมาะสมกับแบบไหนหรือว่าเนี่ยผมเห็นอย่างบ้านตัวอย่างทำให้ดูนะครับถ้าเกิดคุณมาเป็นครอบครัวอาจจะเป็นครอบครัวขยาย
อืม ครับ ครับ
อยู่กันแบบอย่างสมมุติว่าผมเนี่ย เป็นอยู่กงสีเนาะเพราะฉะนั้นเราจะมีแบบครอบครัวหลายครอบครัวคุณอาจจะซื้อบ้านสองหลังติดกันแล้วอย่างที่โครงการทำให้ดูว่าเราจะเชื่อมบ้านสองหลังเนี่ยติดกันก็ได้ข้อดีเลยคือว่าถ้าเกิดคุณอยู่กันสองหลังเนี่ยพื้นที่ตรงกลาง
อืม
space เนี่ยมันจะไม่มีกำแพงกั้น
แล้วมันก็เพิ่มขึ้นอีก
ใช่จะทำเป็นสระว่ายน้ำทำเป็นโซนบาร์บีคิวตรงนี้ที่วันว่างๆสองบ้านเนี่ยมาใช้ร่วมกันนี่แหละครับโครงการที่ผมอยากให้คุณมาดูด้วยตัวของคุณเองนะครับถ้าเกิดมีรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมสนใจอะไรเนี่ยเราจะทิ้ง
ครับ อืม
detail ต่างๆเอาไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับ นะฮะ ก็สะดวกผ่านไปผ่านมาแวะพูดคุยแวะชมโครงการได้นะครับ
เพราะว่าเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็น
ครับผม
จะเจอคุณท็อป
คุณท็อปเอ่อมายืนรดน้ำต้นไม้อยู่อะไรครับพัด
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ